สวัสดีจ้านะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับเอมมี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้เอมมี่นะคะจะมานำเสนอรถ Eco Car นะคะ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ที่น่าใช้ที่สุดนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ Nissan Almera นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัว หนึ่งจุดสอง นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ตัว e sportech บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ สวยงามนะคะ ทั้งภายนอกภายในนะคะ บอดี้เดิมสวยรอบคัน บอกเลยว่าไม่มีรอยชนหนักแต่อย่างใดนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างทุกอย่างเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ จด สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาขายอยู่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะคะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆเองนะคะ ต่อเดือนนะ วันนี้นะคะมีโปรพิเศษจะมานำเสนอนะคะ เป็นโปรนะคะ เรามีหลายโปรเลยให้ลูกค้าเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรขับฟรีนะคะ เก้าสิบ วันนะคะ หรือโปรช่วยผ่อนนาน หก เดือนนะคะ หรือนะคะจะเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เครดิตปกตินะคะ สามารถรับโปรเลยไปเลยนะคะ โปรใดโปรหนึ่งนะคะ ให้ลูกค้าเลือกเลยนะ บอกเลยนะคะว่าโปรนี้นะคะ เรามีเวลาและจำนวนจำกัดนะคะ เดี๋ยวเราพาลูกค้านะคะ ไปชมรอบคันกันเลยดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้นะคะ สวยขนาดไหน ตัวนี้นะคะไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ ดวงตาเฉี่ยวคมโตมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยงามนะคะ สวยงามจริงๆนะ Almera นะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่น่าใช้นะคะ ภายในกว้างนะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะ หุ้มด้วยกรอบโครเมียมแท้นะคะ คุณลูกค้าขามีไฟ Daytime Running Light ให้ด้านล่างนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ แปดกไก่ทอทงนะคะ สี่แปดหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ คุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะ เป็นปี สิบแปด นะคะ รถมือเดียวนะคะ ไม่ใช้งานไปเพียง ห้าหมื่นห้าพัน โลนะคะ ห้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้ากับราคาพิเศษเลยนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ สีเทาเข้มนะคะ ตัดกับสีเงินนะคะ ซึ่งทำให้เข้ากับตัวรถมากๆเลยคุณพี่นะคะ ตัวนี้นะคะได้ยางปี สองพันสิบแปด นะคะ ที่ติดมากับรถจากศูนย์เลยนะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ วิ่งได้อีกยาวๆเลยนะคะ ยางนี้นะ สวยงามนะคะ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสีเดิมเลยนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คุณลูกค้าขาบอกเลยว่าเดิมบางทั้งคันแน่นอน ไม่มีโปะสีมาแน่นอน ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่ง นะคะ ฟิล์มติดมาให้แล้วนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นฟิล์มมืดนะคะ ฟิล์มทึบเลยนะคะ ภายในนะคะ ประตูนะคะ เปิดได้กว้างมากๆนะคะ คุณลูกค้าขาประตูเนี่ยเปิดได้องศากว้างสุดๆนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมประตูฝั่งคนขับก่อนเลยนะคะกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ คือใช้ได้หมดเลยนะคะตรงนี้นะ แอร์นะคะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะคุณลูกค้าขาแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้นะคะขับง่ายขับสะดวกสบายนะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่นะคะที่คลายความร้อนได้ดีสุดๆเลยเป็นเบาะสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงอย่างสวยงามนะคะฝ้า ด้านบนนะคะไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ เนียนใสสะอาดนะคะเดี๋ยวนี่เปิด หน้าปัดให้ดูนะคะ อ่าคุณลูกค้าขาไมล์วิ่งอยู่ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะเก้าร้อยแปดสิบเก้า กิโลนะคะบอกเลยว่าตัวนี้นะคะใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะได้รถปีใหม่นะคะราคาจับต้องได้นะคะราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะกว้างขวางมากนะคะอาเมล่าบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าใช้งานนะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะที่น่าใช้งานนะคะมีที่พักแขนสำหรับผู้โดยสารด้านหลังและที่วางแก้วน้ำนะคะอีกสองแก้ว นะคะที่วางแก้วน้ำด้านในเนี่ยวางได้สี่แก้วเลยคุณพี่นะคะยังไม่รวมกับคอนโซลประตูนะคะที่วางแก้วน้ำได้อีกนะคะ กว้างขวางเลยตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะประหยัดน้ำมันด้วยนะคะแล้วพื้นที่ด้านในกว้างด้วยนะคะขับออกต่างจังหวัดได้สบายๆเลยนะคะตัวนี้นะ ไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้าย multi reflector นะคะตัวนี้นะเป็นตัว e-sport tech นะคะเซ็นเซอร์ด้านหลังสามจุดนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังถึงสามจุดนะคะพร้อมสปอยเลอร์หลังปิดมาให้แล้วสวยงามเลยคุณพี่ตัวนี้นะสเกิร์ตแต่งรอบคันนะคะซึ่งทำให้ตัวรถดูทรงสปอร์ตมากขึ้นนะคะที่ทำให้รถเนี่ยดูทรงสปอร์ตมากขึ้นเลยคุณพี่ตัวนี้นะคะมาลองขับได้เลยนะคะที่บริษัทของเรานะคะเรามีสีขาวสีแดงสีบรอนซ์เงินเข้ามาแล้วนะคะอยากให้ลูกค้าท่านเนี่ยมาลองดูลองจับลองสัมผัสลองขับดูได้เลยนะคะลองขับได้ฟรีนะคะเราไม่คิดเงินเลยนะคะมาลองขับมาดูกันก่อนได้นะคะเผื่อจะชอบนะคะเรามีรถที่บริษัทนะคะมากกว่าสามร้อยห้าสิบคันให้กับลูกค้าเลือกเลยนะคะคงจะมีสักหนึ่งคันแหละนะคะที่คุณลูกค้าเนี่ยต้องถูก ถูกใจอ่ะนะคะต้องชอบแน่ๆนะคะมาลองดูได้เลยนะเรามีทุกรุ่นทุกแบรนด์นะคะรถของเรานะคะคัดเกรด A ทุกคันในลานประมูลนะคะคัดเกรด A ทุกคันนะคะไม่ว่าจะเป็นรถบ้านหรือรถอะไรนะคะบอกเลยว่าเราคัดเกรดทุกคันนะคะ นะคะสำหรับใครที่ชอบ Nissan Almera นะคะปี สองพันสิบแปดจดสองพันสิบเก้า ตัว หนึ่งจุดสอง E sportech นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ เบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะ หรือนะคะอยากมาลองขับมาได้เลยนะคะที่บริษัทของเรานะคะตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะเลยซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า มา ยี่สิบ เมตรนะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะเวลาทำการก็คือ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะก็ฝากโปรโมชั่นดีๆนะคะ โปรขับฟรีนะคะ เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนนะคะ ช่วยผ่อนนาน หก เดือนนะคะ ไว้คิดกันด้วยนะคะ เผื่อถูกใจสนใจโปรไหนนะคะ ลองทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอมมี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอมมี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ